Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว จากทาสสู่เจ้าสาว อพยพบทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อที่ เก้า ถ้านายยกหญิงนั้นให้เป็นภรรยาของบุตรชายของตน ก็ให้นายปฏิบัติต่อหญิงนั้นดุจเป็นบุตรหญิงของตนพระเจ้าได้ประทานกฎสำหรับทาสแก่อิสราเอล เมื่อทาสหญิงได้แต่งงานกับบุตรชายของนาย ให้ถือว่าทาสหญิงนั้นเป็นบุตรหญิงของนายไปด้วย และมีส่วนได้รับมรดกเช่นเดียวกับบุตรหญิงของนาย เรื่องนี้สะท้อนถึงชีวิตของเราทุกคนที่เป็นทาสของความบาป และได้รับการไถ่บาปด้วยการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูที่กางเขนทำให้เราเป็นไทจากความบาป เวรกรรม และมารซาตาน เราจึงไม่ใช่ทาสของบาปอีกต่อไป แต่เราเป็นทาสของพระคริสต์ด้วยความรักของพระองค์พระบุตรยอมมั่นหมายผู้เชื่อทุกคนให้เป็นเจ้าสาวของพระองค์ ทำให้เราจากเป็นทาสของพระคริสต์ได้กลายเป็นบุตรของพระเจ้าด้วยเราจึงมีสิทธิ์ในมรดกนิรันดร์ร่วมกับพระบุตร เราขอบคุณพระเยซูคริสต์ที่ไม่เพียงไถ่เราจากการเป็นทาส แต่ยังเปลี่ยนฐานะเราเป็นเจ้าสาวของพระองค์ เพื่อเราจะได้เป็นบุตรของพระบิดาในสวรรค์ วันนี้เราดำเนินชีวิตในฐานะทาสของพระคริสต์ที่ต้องเชื่อฟังพระองค์ทุกอย่าง และในฐานะเจ้าสาวที่จะรักพระองค์ด้วยสุดใจ สุดความคิด สุดกำลัง หรือเรายังใช้ชีวิตเป็นทาสของบาปและมารซาตานอยู่ ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับ